สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับผม เป็นคลิปที่ 3 ของวันนะครับผมก็ตาม คำเรียกร้องนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปแต้มรวม แต้มดับนะครับแต้มดับรวม3ตัวบนนะครับให้นะครับผม ดับแล้วเหลือเด่นแต้มอะไรนะครับเราก็มาสรุปกันในคลิปนี้เลยนะครับผม ก็มีเพื่อนๆในห้องในกลุ่มนะครับขอมานะครับผมก็ จัดให้นะครับผม ว่าจะไม่ลงให้แล้วนะครับว่างวดนี้มัน ไม่เป็นกอบเป็นกำนะครับก็คือประมาณว่า มันไม่เด็ดขาดเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับมันค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับผมมันอาจจะเหลือเด่นอยู่หลายแต้มนะครับก็เลยไม่อยากลงให้ในเมื่อเพื่อนๆขอมาก็ ไม่อยากขัดใจนะครับก็ลงให้เลยครับผมแต้มดับรวม3ตัวบนดับแล้วเหลือ แต้มเด่นอะไรก็มาดูกันนะครับผม ก่อนที่จะไปดูข้อมูลเลขดับแต้มนะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรนะครับผมเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดา ในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่16เดือน10 2565ก็ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับผมหวยก็จะออกแล้ว ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่า สูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไร อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผม สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกัน ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นเลข เด่นบนนะครับเด่นบนเท่านั้นนะครับผมถ้าลงล่างถือว่าผิดนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็6ไปเข้าหลักร้อยหลักสิบบนนะครับ ประจำงวดวันที่16เดือน10 2565ก็ยังมี6ติดอยู่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับสูตรนี้ก็ยังมี6ติดอยู่นะครับผม เด่นสุดก็จะเป็น369นะครับ369 1กับ8เป็นเด่นรองนะครับเป็นเด่นรองนะครับผม ก็หวังว่าจะเดินต่อนะครับหลังจากที่หลุดไป1งวดนะครับงวดที่ออก30703นะครับ703งวดนั้นหลุดไปนะครับผมก็กลับมาเดินต่อในงวด996นะครับผม อันนี้ก็เป็นเลขชนแล้วไม่หนีนะครับชนแล้วไม่หนี ก็ให้479นะครับ479อันนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับสูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าจะชนสูตรนี้ก็จะเป็นชนที่เลข9นะครับเลข9ส่วนตัวไปแล้วผมชอบ36นะครับ36ถ้าบนนะครับถ้าบนไม่เกี่ยวกับล่างผมชอบ36นะครับสำหรับงวดวันที่16เดือน10 2565ทีนี้เราก็มาดู พระเอกเขาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพระเอกเขาเลยนะครับ เพื่อนๆขอมานะครับก็ไม่ขัดใจนะครับจัดให้เลยครับผม จาก35 36สูตรนะครับผม ดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับ35 36สูตรให้ดับแต้ม0ไว้อยู่สูตรเดียวนะครับผม อันนี้ ก็เหมือนที่ผ่านมานะครับสำหรับแต้ม1ให้ดับไว้อยู่แค่3สูตรนะครับผม ให้ดับไว้อยู่แค่2สูตร3สูตรแต่ก็หลุดนะครับเพราะว่าให้ดับไว้น้อยสูตรนะครับผม เพราะฉะนั้นแต้ม0ก็ยังให้เด่นอยู่นะครับถึงเขาจะเดินดีนะครับผม82งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับสำหรับแต้ม0นะครับผมให้ดับไว้อยู่แค่สูตรเดียวจาก35 36สูตรนะครับผมใครจะดับตามสถิติก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ผมยังให้เด่นลองไว้อยู่นะครับผม สำหรับแต้ม1นะครับให้ดับแต้ม1ไว้อยู่ที่4สูตรจาก35 36สูตรนะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่4สูตร แต้มที่ไม่เคยหลุดเลยก็จะมีอยู่2สูตรนะครับสูตรนี้เดินมาแล้ว23งวดติด สูตรนี้40งวดติดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับผม ใครจะให้เด่นหรือว่า ให้ดับอันนี้ก็ 50-50 นะครับผมอาจจะดับอยู่นะครับผมสำหรับสูตรนี้อาจจะดับอยู่นะครับสำหรับแต้ม2นะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่6สูตรนะครับล้วนแต่เป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้วนะครับผม สูตรที่ยังไม่เคยหลุดไม่มีมาค้ำคอให้นะครับผม แต่ผมก็ให้ดับนะครับเพราะว่าให้ดับหลายสูตรเหลือเกินนะครับ แต่ละสูตรให้หลักการวิธีคิดคำนวณไม่เหมือนกันแต่ให้ดับแต้ม2เหมือนกันตั้ง6สูตรขึ้นนะครับผมให้ดับนะครับผม สำหรับแต้ม3นะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่4สูตรมี1สูตรเท่านั้นที่ยังไม่เคยหลุดนะครับผม23งวดติด ยังไม่เคยหลุดนะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่ไว้ใจนะครับผมยังไม่ไว้ใจผมยังให้เด่นอยู่นะครับ3นะครับผม3สำหรับแต้ม4ให้ดับไว้อยู่ที่ 4 สูตรเหมือนกันนะครับ4สูตรเหมือนกัน จาก35 36สูตรให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม4แค่4สูตรนะครับ ล้วนแต่เป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวนะครับค้ำคออยู่นะครับ29งวดติด43งวดติด45งวดติด65งวดติดยังไม่เคยหลุด เคยหลุดอยู่แค่สูตรเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ผม ให้ตัดทิ้งเลยนะครับผมมั่นใจนะครับผม สำหรับแต้ม5นะครับผม จาก35สูตรนะครับให้ดับแต้ม5อยู่แค่สูตรเดียว แล้วก็เป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้วเท่านั้นนะครับผม อันนี้ <coughs> ผมให้เด่นนะครับผมให้เด่น สำหรับแต้ม6นะครับผมก็ให้ดับไว้อยู่ที่4 5 6 7 8สูตรนะครับผม8สูตร ก็เป็นสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลย2สูตรนะครับ23งวดติดแล้วก็31งวดติด สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับแต้ม6ผมตัดทิ้งนะครับผม ใครจะเด่นก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าไม่เชื่อกันนะครับผมให้ดับหลายแต้ม หลายสูตรเหลือเกินนะครับแต่ละสูตรหลักการวิธีคิดคำนวณก็ไม่เหมือนกันนะครับผม สำหรับแต้ม7นะครับผมให้ดับไว้อยู่ที่10สูตรอันนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับผม <laughs> ก็ตัดทิ้งเลยนะครับเถอะ ตัดทิ้งเลยนะครับสำหรับแต้ม7คลิปเบอร์นะครับมันไม่ค่อยเสถียรนะครับผม สำหรับแต้ม7ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ มีสูตรที่ยังไม่เคยหลุดอยู่ ตั้ง5สูตรค้ำคอนะครับ18งวดติด20งวดติด8งวดติด27งวดติด45งวดติดแล้วก็ สูตรที่เคยหลุดอีก ตั้งหลายสูตรค้ำคออยู่นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับสำหรับแต้ม7ผมแนะนำให้ตัดทิ้งนะครับผม สำหรับแต้ม8นะครับผมก็4สูตรครับ5สูตรนะครับผมอันนี้50 50นะครับผมส่วนตัวผมแล้วผมตัดทิ้งนะครับใครจะคงเด่นไว้หรือว่าไปชนแต้มเด่นของเพื่อนๆ ก็คงเด่นเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้วทั้งนั้นนะครับผมสำหรับแต้ม9นะครับให้ดับไว้อยู่ที่3สูตรล้วนแต่เป็นสูตรที่เคยหลุดแล้วนะครับผม ก็ผมให้เด่นอยู่ที่0 3 5 9นะครับให้เด่นสุด0กับ5นะครับ0กับ5อันนี้นะครับผมเพราะว่าให้ดับอยู่สูตรเดียวแล้วก็เป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้วเท่าทั้งนั้นนะครับ เป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้วนะครับผม สำหรับแต้ม0ก็ให้ดับ1สูตรนะครับ แต่สถิติเขาเดินยาวนะครับผมก็ยังให้เด่นอยู่นะครับไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่าสูตรดับมี36สูตร35สูตรนะครับ จะไม่ให้ดับเลย เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ติดดับทุกสูตรนะครับเราก็เลือกสูตรเฉพาะที่มันดับน้อยสูตรเท่านั้นนะครับมาเป็นแต้มเด่นนะครับผม ก็จะมีของเจอมาในกลุ่มหวยนะครับมาให้เพื่อนๆตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าแต้ม5นี้จะ ตัดทิ้งได้ไหมเจ้านี้เขาก็แม่นอยู่นะครับผมให้ดับแต้ม4 5นะครับ4 5สำหรับแต้ม4เราก็ตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับผมแต่มันมาหนักใจที่แต้ม5นะครับผมเจ้านี้ให้ดับแต้ม5ด้วยนะครับผมงวดก่อนให้ดับแต้ม2แต้ม3นะครับก็ดับผ่านนะครับผม จะตัด5ทิ้งหรือคงเด่นไว้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับผมอันนี้เอามาให้ดู เป็นการประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับผม บังคับใครไม่ได้นะครับผมสำหรับ ข้อมูลนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับผมสำหรับแต้ม0นะครับผมให้เด่นแต่เจ้านี้ให้ดับนะครับผม งวดก่อนเขาให้ดับแต้ม1หลุดนะครับงวดนี้ ให้ดับแต้ม0จะหลุดซ้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับที่มาที่ไปของตัวเลขเขาผมก็ไม่รู้นะครับว่า เลข6คงที่แล้วก็พวกที่เอามาบวกนี้เอามาจากที่ไหนนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจในหลักสูตรของเขานะครับผมเขาให้ดับ0นะครับแต่ผมให้เด่นนะครับผม สำหรับ สูตรนี้นะครับก็ หลุดงวดนี้นะครับ4 1 7แล้วก็เดินต่อมาอีก5งวด6งวดนะครับผมสำหรับวันที่16เดือน8 2560เดือน10นะครับ2560ให้ดับแต้ม8นะครับผมให้ดับแต้ม8ก็จะมาชนกับอันนี้เลยนะครับถ้าจะเพิ่มไปอีกก็ เป็น6สูตรนะครับถ้าเพิ่มเจ้านี้เข้าไปเป็น6สูตรน่าจะตัดทิ้งได้นะครับแต้ม8ก็ตามนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม